เวลาป้าจีใช้ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะป้าจีคิดว่าตัวเองเป็นคนที่มี emotional กับเหตุผลอะไรมากกว่ากัน
มีทั้งสองอย่าง
<chuckles> แรงทั้งคู่
อะไรมากกว่ากัน
แรงทั้งคู่แต่อยู่ในนั้นแต่อยู่ในสถานการณ์ว่า
โอ้โหทั้งสองอย่าง ในขอบเขตอืม
เรากำลังจะทำอะไร แล้วเราก็จะต้องมองว่า emotional เนี่ยถ้าเกิดสมมติเราไปป้าเป็นคนไม่ชอบตามแก้ไขอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นหยุดที่ตัวเราเองดีกว่าถ้าเกิดเราไปวิดบึ้มใส่เขา
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อืม
แล้วเราเป็นตัวกระทำเราก็จะต้องรับผิดชอบการกระทำของเรา
อืม อืมอืมค่ะ
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดสมมติว่า ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะสมข้างในมันพูด
อ
เออ
บอกเรา
า
เออ
ไม่ไหวแล้วนะป้าบอกไหวเถอะไหวเถอะไม่ต้องมาตามแก้ไขอีกเพราะฉะนั้น
เอออันนี้ดี
อ๋ออุ๊ย
อ๋อ
บอกกับตัวเอง
อย่านะบอกกับตัวเองอย่าตามแก้ไขนะเพราะว่า once นะเราเป็นอย่างนั้นนะมันจะติดนิสัย
อืม
อ๋อค่ะ
อืม
ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วเราเนี่ยจะเรียกร้องความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของชีวิตฉันอยากทำอย่างเงี้ยเรื่องอะไรมันชีวิตฉันน่ะแล้วเราก็ลุกขึ้นไปวิ่งปะทะคนนี้ทีวิ่งปะทะคนนี้ทีนึงเพราะ
อ่า อ่า
อืม
ฉะนั้นคนดีๆรอบๆตัวเราเขาจะค่อยๆหายไปไง
อืม
อื
เราไม่ได้ expect ว่าจะมีคนดีมารอบตัวเราแต่เราอย่าเป็นคนร้ายเลย
ม อย่างนั้น